ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ต้นปาล์มเอง วันนี้ต้นปาล์มกลับมาช่วงกับการตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้ต้นปาล์มจะตอบคำถามเกี่ยวกับเมนเรื่องอะไรนะ อือหือ ใส่เสื้อมาขนาดนี้ไม่รู้แล้วแหละว่าเรื่องอะไรก็คือเรื่อง Fairy Tail นั่นเอง นี่เลย มีทั้งกรณีเนาะปาล์มได้ใส่เสื้อเรื่อง Fairy Tail จาก Uniqlo เลยก็ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ที่โฆษณาเลยเหรอ มาวันนี้ต้นปาล์มได้กลับมาทำการตอบคำถามเหมือนเดิมเนาะ พูดซ้ำทำไมวะ <laughs> มาพร้อมกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ปาล์มได้เตรียมคำถามมาทั้งหมด ยี่สิบ คำถามเหมือนเดิมนะครับ มาคำถามแรกกันเลยดีกว่า อืม คำถามมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งเลยนะ นัตสึดากุนิวนัดเจอลูฟี่ที่เมืองอะไร คำถามแรกนะจ๊ะ ทวนใหม่อีกรอบ นัตสึเจอลูฟี่ที่ ลูซี่ลูฟี่อะไรอะ อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ ตัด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  <laughs> นัตสึเจอลูซี่ที่เมืองอะไร คือได้พบกันครั้งแรกอะที่เมืองอะไร คำถามแรกนะ นี่อยู่ที่คำถามแรกเลยเนี่ย คำถามที่สองนะ เกรนั้น มี ลูกมืออะหรือเขาเรียกว่าเป็นครูผู้สอนอะที่ใช้เวทน้ำแข็งอะ ชื่อว่าอะไร คำถามข้อที่สามมีอยู่ว่า แมวตัวสีฟ้าฟ้าที่อยู่ข้างๆนักเสือ เป็นคู่หูของนักเสือแมวฟ้าฟ้านะชื่อว่าอะไรคำถามข้อที่สามนี้ง่ายมากคำถามข้อที่สามใครไม่ได้นี่คือแบบไม่ใช่แฟรี่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Fairy Tail อะ ข้อที่สี่นะ เอลซ่านั้น เป็นคนเอลซ่านั้นมี <laughs> เอลซ่านั้นเป็นผมสีอะไรผมสีอะไร อืม ใครตอบแดงมาส้มมาเหลืองมาตบนะเพราะมันเป็นสีโทนรุ้งเป็นสีโทนสายรุ้ง แต่ว่ายังไม่บอกว่าสีอะไรแต่ว่าแดงกับเหลืองไม่ใช่แน่ๆมันผมออกแดงนะแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> ข้อที่ห้านะมีอยู่ว่า เออโลกิเนี่ยเป็นผู้อัญเชิญเทพแห่ง โลกิเนี่ยเป็นเทพแห่งดวงดาวที่มีชื่อว่าอะไร โลกิก็ชื่อโลกิสิไม่ใช่เป็นชื่อดวงดาวชื่อดวงดาว ของอะไร คำถามข้อที่ห้านะคำถามข้อที่หกมีอยู่ว่า อ่า เกรฟูบัสเตอร์นั้นมีสัญลักษณ์ Fairy Tail อยู่ที่อะไร อยู่ที่ไหนในส่วนของร่างกายเนี่ยอยู่ที่อะไร เนี่ยเกรอยู่นี่เลย เคอยู่นี่เลยข้อที่เจ็ดนะจ๊ะมีอยู่ว่า เอ่อลิซาน่าเนี่ยสตาร์ลิซาน่าเนี่ย ตายเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าลิซาน่าได้เสียชีวิต ตายเพราะอะไร ขณะข้อที่แปดมีอยู่ว่า เลวี่แมกกาเดนเนี่ยมีเวทอะไร อันนี้ก็ง่ายนะ ทำไมเอาแต่คำถามง่ายๆเนี่ยข้อที่เก้านะ เอ่อลักซัสนั้นโดนลาออกจาก Fairy Tail เพราะอะไรอ่าอันนี้ใครต้องอันนี้ต้องไปดูซีซั่นแรกนะจ๊ะลักซัสโดนลาออกจาก Fairy Tail เพราะข้อหาอะไร อันนี้ต้องมีเหตุผลแน่นอนข้อที่สิบมีอยู่ว่า รีออนนั้นรีออนที่เป็นคู่อริกับเกรย์เนี่ยรีออนสามารถใช้เวทน้ำแข็งแบบไหนเกรย์อะสิ่งของแต่รีออนอะใช้อะไรใช้เวทน้ำแข็งทำเป็นรูปอะไรแค่นี้ <laughs> ง่ายข้อที่สิบเอ็ดมีอยู่ว่า เอ่อ คาน่าเนี่ย ติดนิสัยชอบกินอะไร <laughs> ใน ชอบกินอะไรเนี่ย <laughs> กระดกกระดกกระดกอันเนี้ยคำถามง่ายมาก ข้อที่สิบสองนะจ๊ะสิบสอง ลูซี่เนี่ยมีลูซี่นั้นค่าเช่าบ้านของลูซี่เนี่ย มีเท่าไหร่เท่าไหร่คือค่าเช่าบ้านน่ะคือเขามีบ้านเช่า แล้วเขาต้องเสียวันละเท่าไหร่ ข้อที่สิบสามนะวันนี้คันจมูกขอขออนุญาตนะ สิบสามมีอยู่ว่า เอ่อ มี Fairy Tail ระดับ S Fairy Tail ระดับ S ทั้งหมดสามคนมีใครบ้าง ระดับ S ก็คือที่ได้รับย่องไปขึ้นเป็นชั้นสองแล้วอะ เออใครต้องดูใครที่ต้องดูซีซั่นแรกนะจ๊ะข้อที่สี่นี่ข้อที่สี่นะชื่อซีซั่นสองของ Fairy Tail มีชื่อว่าอะไร ซีซั่นสองที่ พวกเราสี่สี่ สี่แหล่งอะ ต้องสู้กับใคร มี Fairy Tail มี มีกิลอีกกิลหนึ่งจำชื่อไม่ได้อีกกิลหนึ่งแล้วก็แคชเตอร์แล้วก็ได้ทำการร่วมมือกันแล้วสู้กับกิลอะไร ข้อที่สิบสี่นะสู้กับกิลอะไร สู้กับกิลใครไม่ใช่ไอ้นั่นนะอ่ะช่างมันข้อที่สิบห้ามีอยู่ว่า ในช่วงตอนที่เสียแรกตอนที่ไปสวนสนุกอ่ะ คือ นัตสึโดน ใครกระทำเกรโดนใครกระทำ แล้วก็เอลซ่ากับลูซี่เนี่ยโดนใครกระทำบ้างอ่าข้อที่สิบห้านี่ยากอยู่นะจ๊ะข้อที่สิบหกมีอยู่ว่า อ่า แบบนึง <laughs> คนที่ถือปืนเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีจะมีคู่หนึ่งที่ถือปืนนะ เขาคนนั้นชื่อว่าอะไร ข้อที่สิบเจ็ด เอ่อเวนดี้ กับชาวเนี้ยอยู่กิลอะไร เมื่อก่อนอยู่กิลอะไรก่อนที่จะมาเป็น Fairy Tail นะ ข้อที่สิบแปด มีอยู่ว่า แป๊บ คนที่โดนลงโทษในตอนที่แข่งวิ่งมาราธอนน่ะ จะมีสี่คนที่โดนลงโทษมีใครบ้าง อ่า ข้อที่สิบเก้า ในซีซั่นหนึ่งอ่ะในช่วงตอนที่ยี่สิบนะ จะมีกิลด์หนึ่งที่ไปทำลายกิลด์ Fairy Tail แล้วเขาคนนั้นที่กำลังทำลาย Fairy Tail อ่ะ คือใคร คนที่ทำลาย Fairy Tail นะ <laughs> ข้อที่ยี่สิบนะ มีอยู่ว่า อืม คนที่ให้เข้ากล่องเกรนี่ใคร อ่า คนที่ให้เข้ากล่องเกรนี่ใครนะ ต้องสังเกตดีๆนะจ๊ะ อ้าว ทั้งหมด ยี่สิบ คำถามนี้ใครตอบได้บ้าง อืม อ่า ยังไม่ ถ้า ถ้าเกิดจะตอบคำถามกันเนี่ย ก็คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ ใครตอบถูกเนี่ย จะได้รับรางวัลเป็นตำแหน่งของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของ Fairy Tail จากตอนแรกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ My Hero แล้ว <laughs> ตอนนี้มาสู่ Fairy Tail บ้าง เพราะปาก็อาจจะบอกว่าปาเป็นโอตาคุตัวเต็มแล้ว <laughs> ติดตั้งห้าสิบเรื่องอ่ะ ดูทั้งหมดห้าสิบเรื่องใน คือเอาง่ายๆทั้งปิดเทอมที่ผ่านมาในช่วงติดหยุดติดกักตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็หาสรรหาดู ตอนนี้ปาก็ติด Fairy Tail มี แล้วก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องเลยที่ปาจะได้มาถามกันเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะเป็น Blue Exorcist มือปราบผีพันซาตาน แล้วก็ Black Clover Black Clover คัมภีร์ดำกุโรอันนี้ปาล์มตั้งชื่อไทยเอง <laughs> ก็นั่นแหละ ก็อาร์มอาจจะ อาร์ม <laughs> ปาล์มอาจจะได้ มาตอบคำถาม ได้มาถามคำถามทุกคนอย่างนี้ มาสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ต้นปาล์มได้กลับมาถ่ายคลิปอีกหนึ่งครั้ง สำหรับวันนี้ บายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย อืม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยก็ยังดีนะ <laughs> อย่าลืมกันด้วยนะครับ